สวัสดีครับอยู่กับผมช่องรถดั้มซิ่งดินระเบิดครับผมวันนี้มีสินค้าเข้าใหม่หนึ่งรายการครับ ฮีโน่เมกาครับผม ซีรีส์ห้าร้อย ตัวนี้ก็ สวยสดครับผม คันนี้ ก็จะคุ้นตากันดีครับสำหรับคันสีม่วงก็วิ่งอยู่กับทีมงานเราประจำนี่แหละครับผม นี่ ขายครับผมคันนี้ สนใจก็โทรได้ครับ ศูนย์ หก สี่ สี่ เก้า สอง หก เก้า ห้า แปด รถยังสวยๆอยู่ครับผมเป็นเครื่องปั๊มสายเลยครับตัวนี้ไม่ใช่เครื่องคอมมันเร็ว รหัสเครื่องก็ เจ โอ แปด ซี ครับผม เจ โอ แปด ซี สองร้อยสิบแรงม้า ความแรงนี่ไม่ต้องพูดถึงครับคันนี้ แรงเอาเรื่องครับ รอบได้ครับ เครื่องดีครับผมเกียร์ดี แคสซีสวย สภาพโดยรวมครับประมาณนี้เลย นี่ครับ อันนี้บางฝุ่นอะไรยังไม่ได้ขัดเงานะครับผมสภาพ รถยังไม่ได้ขัดเงา ประมาณนี้เลยครับผม ไอ้จงอางก็ยังเหลืออยู่ครับ ไม่ถลอกเท่าไหร่ ตัวนี้ก็ กรองแก้ว กรองแก้วก็จัดให้เรียบร้อยแล้วครับ กรองแก้วสองลูก ซื้อไปก็ใช้งานได้เลยครับเพราะว่า รถวิ่งงานประจำอยู่แล้ว รถวิ่งงานประจำอยู่แล้วครับผม เนี่ยครับตอนนั้นก็จอด จอดหมดแล้ว เลี้ยงขายครับผม สวยอยู่ครับ ราคาก็มาคุยกันได้ครับผม คุยกันได้ พ่อค้าคุยง่ายครับ คุยถูกใจ ราคาพิเศษแน่นอนครับผม พาดูภายในก่อนเพราะว่าภายในก็ยังไม่ได้ขัดนะครับ ภายในยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย ก็จะขายไปตามสภาพแล้วครับผม ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ล้างขอบประตู ภายในครับ เดิมๆครับผม เข็มไม้ขึ้นหมดครับ เดี๋ยวเช็ดถูทำความสะอาดให้อันนี้ก็ซื้อมาครับยังไม่ได้ใส่ ประมาณนี้เลย สีม่วงดูดูสวยดีครับผม สะอาดสว่างดี แชสซีนอกนะครับคันนี้ แชสซีนอกตรงรุ่นเลย เครื่องนอกแชสซีนอก แชสซีจะอยู่ตรงนี้ เอฟ ดี เอฟ ดี แปด เจ อ่ะ คันเนี้ย เครื่องนี้ไม่มีไอเลยครับผม เครื่องกิบๆเลย ใช้ยาวครับ สภาพนี้ สนใจก็โทรสอบถามได้นะครับผม เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ โอเคครับ สวัสดีครับ